ถ้าคนเนี่ยที่มีไฟหน่อย แล้วก็มีแบบว่ามีความต้องการกับชีวิต มีความปรารถนากับชีวิต อยากจะโต อยากจะพัฒนาเนี่ย คุณจะโตได้ไม่เต็มที่ ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนสร้างงานเองจำไว้ ถ้าคุณไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการเองแล้ว คุณจะต้องทำออนไลน์ ยุคนี้นี่แม่งง่ายสุดแล้ว คุณไม่ทำนี่ไม่ได้แล้วนะ ไม่ทำนี่ไม่ยอมนะเว้ยผมเป็นอาจารย์คุณนะไม่ทำไม่ยอม คุณอย่าไปหลงงมงาย ตั้งผมก็หลงงมงายมาตั้งนานเนี่ยบอกตัวเองเลย ตัวเองนี่หลงงมงายมาตั้งนานแม่งโดนไปทำงานไปเรียนเมืองนอกก็ยังโดนแบบ ก็ยังมาสอนให้เราหางานกันอยู่นั่นน่ะ หนังสือที่ขายดีที่สุดของเมืองนอกนะ ติดอันดับ bestseller คือวิธีการหางาน โอ้โหแม่งแบบ แล้วไม่ไม่มีใครบอกจนผมเรียนทำงานไปสักพักหนึ่งถึงจะรู้ว่า เฮ้ย ไอคนที่มันมี power จริง ๆ ในโลกนี้มันคือคนสร้างงาน มันไม่ใช่คนหางาน ไม่เคยมีใครพูดคำเนี้ย แล้วคุณไม่ต้องไปคิดว่าสร้างงานมันยากนะเว้ย คุณมีสร้างงานให้ตัวเองหนึ่งคนยังพอได้ แล้วก็ทำพอคุณทำออนไลน์มีรายได้ปุ๊บ ก็สร้างอีกหนึ่งงาน สร้างอีกหนึ่งงาน ผมเนี่ยแบบว่าแม่งแบบ ไม่น่าเชื่อว่าจะมาจุดนี้ได้อะคือมีลูกจ้างแค่แปดคนอะมีลูกน้องแค่แปดคน แต่หลักหลักกำไรของแต่ละปีของบริษัทนี่คือหลักเก้าหลักโอเคไปเป็นหลักร้อยล้านอ่ะนี่พูดได้เต็มปากกำไรหลักร้อยล้านอ่ะแม่งแบบมันมหัศจรรย์มาก เพราะฉะนั้นคุณทำได้ ปีสามเจ็ดแปดปีที่แล้วนี่ก็เริ่มที่ผมกับขายออนไลน์เดือนละสามเอ้ยวันละสามร้อยบาทก็ดีใจแล้วนะครับ <laughs> วันละเดือนละสามพันนี่ดีใจสุดๆโอเคแต่ว่านี่แหละ คุณจะต้องเริ่มสร้างแล้วนะมัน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 มาถึงจุดนั้นแล้ว สร้างสรรค์ทุกอย่างที่ผมผมทำขึ้นมาเนี่ย ผมมีเป้าหมายนะ คือแบบว่าฉันไม่ได้มาหากินชั่วครั้งชั่วคราวไม่ใช่นะเว้ยผมมีเป้าหมายคือสร้างมรดกให้กับประเทศนี้ เข้าใจป่ะนี่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเออเออมาหากินแบบฉับฉวยแบบเร็วๆอะไรเงี้ยคือผมคุณสังเกตเด audiobook ของผมไม่ไม่ได้เป็นส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นเรื่องของเอ่อตามกระแส หรืออะไรที่มันเป็นแค่ความเห็นหรือเป็นประวัติ เข้าใจป่ะ ผมเพิ่งไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งอะของของมหาเศรษฐีท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็คือบอกได้เลยว่าอ่านแล้วแบบเสียดายการเรียบเรียงเข้าใจป่ะเพราะว่าในตัวท่านมีของเยอะกว่านี้ แต่ว่าอ่านแล้วเป็นเป็นแบบเป็นแต่ประวัติอ่ะคือมันเราไม่ได้ถ่ายถ่ายทอดความความรู้มาให้กับคนรุ่นหลังคือมันกลายเป็นประวัติของเขาอ่ะเข้าใจป่ะมันไม่เกี่ยวมันคือบางทีเนี่ยเนื่องจากเขามาอีกรุ่นหนึ่งแล้ว มาจากรุ่นเก่าแล้วเนี่ย เราจะต้องสรุปหลักคิดของเขาที่มันเป็นมันมันเป็นความรู้สากลจริง ๆ คือใช้กันได้กับทุกคนคือบางทีเราไปเรียนแค่ธุรกิจอันนั้นอันนั้นเนี่ยของเขาคนนั้นเท่านั้นแต่เราไม่รู้จะ apply ยังไง เข้าใจหรือเปล่าคุณค่าคุณเคยอ่านประวัติมหาเศรษฐีเนี่ยบางทีคุณจะงงมากแล้วบางทีในเมืองไทยก็เหมือนกันเขาไม่รู้จักเรียบเรียงออกมาเป็น how to ไงเข้าใจป่ะนี่เป็นเหตุผลที่ผมเรียบเรียงหนังเนี่ย audio book ต่างๆ ออกมาเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อเพื่อเพื่อเราจะได้ ทุกคนเอาไปใช้ได้หมด ผมต้องการสิ่งนี้ให้ประเทศนี้ ผมรู้ว่าสิ่งที่ ผ่านมา สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเพราะว่าคนไทยอ่านหนังสือ How to ไม่รู้เรื่อง ก่อนก่อนที่มันจะก่อนที่ผมจะทำหนังสือ ต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ ตอนตอนผมทำหนังสือต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ สิบกว่าปีที่แล้วสิบเอ็ดปีที่แล้ว ทุกคนมาบอกผมเลยมันเป็น best seller แบบระดับประเทศอะแล้วคนมาบอกผมว่าไม่เคยเจอหนังสือ How to แบบนี้ที่เขาอ่านเราเข้าใจ เพราะว่าส่วนใหญ่หนังสือ How to หนังสือหลักความคิดความสำเร็จเนี่ยกลายเป็น เอ่อเป็นหนังสือแปลแล้วไม่เข้ากับคนไทยคนไทยอ่านแล้วไม่เข้าใจแล้วก็ถึงแล้วก็บางทีเป็นหนังความคิดของเอ่อหลักเศรษฐีเมืองไทยซึ่งก็มีค่านะแต่มันกลายเป็นเล่าประวัติเขาแล้วไม่มีการสรุปมาคือขณะผมไปอ่านหนังสือเล่มเมื่อวานไม่เอ่ยไม่เอ่ยชื่อแล้วกันว่าเป็นของใครนะครับแต่ว่าเอ่อ เพราะเราก็อยากจะให้เกียรติท่านเพราะว่าไม่ได้อยากจะไม่ได้อยากจะพูดในทางที่ว่าเออมันไม่ดีโน้นไม่ใช่นะมันมีความดีของแต่ว่าเรียบเรียงออกมาไม่ได้คนเรียบเรียงอะท่านแน่ใจท่านอาจจะเล่าเรื่องให้คนเศรษฐีคนนี้เล่าเรื่องให้คนฟังผมเองก็อยากจะตักสมองเขานะเพราะเขาดังมากเลยก็ก็แล้วเป็นคนที่สูงอายุมากใช่ไหมก็อยากจะตักสมองเขาแต่อ่านแล้วมันไม่อยากอ่านเลยเพราะว่าคนเรียบเรียงเรียบเรียงไม่เก่งมันต้องสรุปมาเป็นหัวข้อแล้วแล้วข้อสำคัญคือต้องสอนเป็นเข้าใจป่ะบางทีคนคนที่รวยเขาก็สอนไม่เป็นเขาเนี่ย มันต้องสอนเป็นคือ ต้องมีการยกตัวอย่างต้องมีการสรุปเป็นหัวข้อว่าแล้วอันนั้นต้องแน่ใจว่าใช้ได้กับทุกคน นั่นคือก่อนที่จะมาสอนนี่เป็นเหตุผลที่ผมทำพวกเอ่อ law of success พวก เอ่อกฎแห่งความสำเร็จอะไรอย่างงี้เพราะมันใช้ได้กับทุกคนมันเป็นอมตะและสากลนะครับทุกอย่างที่ผมทำ audio book ทั้งหลายแหล่เนี่ยที่มันเป็นที่มันเป็นเอ่อเนี่ย เอ่อเนี่ยลองเอา law of success ไหมเขาดูได้อยู่บนตรงนั้นพอดีเลยอันนี้คือทำไมทำไมผมต้องทำ ทำเป็นแบบนี้เพราะว่าเนี่ยอย่าง Law of Success ของนโปเลียนฮิลใช่ไหมนโปเลียนฮิลนี่เขาไปสัมภาษณ์คนไม่เป็นกี่คนนะเอ่อสองสามร้อยคนเกินด้วยน่าจะสามสี่ร้อยคน ของอเมริกา คนที่สำเร็จที่สุดของอเมริกา แล้วเอามาสรุปย่อยเป็นสิบเจ็ดข้อแห่งความสำเร็จ อันเนี้ยเป็นกฎแห่งความสำเร็จที่อะไรมันเป็นสัจธรรมนะข้อสำคัญมันเป็นสัจธรรมแต่มันเป็นสัจธรรมในเรื่องของการทำเงิน เข้าใจป่ะถ้าคุณไปเรียนสัจธรรมเนี่ยส่วนใหญ่บางทีเขาไม่ได้สอนเรื่องการหาเงินแต่นี่มันเป็นสัจธรรมในเรื่องของเศรษฐกิจของการเศรษฐกิจส่วนบุคคล แล้วมันเป็นพูดง่ายสร้างความรวยอ่ะแต่มันเป็นสร้างความดีไปด้วยสร้างความรวยไปด้วยพร้อมๆกันประมาณนี้นะครับตอนนั้นก็คือว่าตอนตอนแรกจะมาทำเป็น จ้างทีมมาแปลหนังสือช่วยผมแปลแต่ผมว่าแล้วตัวเองแปลเองเหมือนกันด้วยแปลเองก็แบบเฮ้ยกว่าจะแปลเสร็จอันนึงนี่โคตรเหนื่อยอ่ะแล้วคนไทยก็ไม่ชอบอ่านหนังสืออีกสรุปก็คือทำเป็น audiobook ดีที่สุดคือผมเล่าเลยเล่าแล้วก็เอาตัวอย่างของคนไทยแต่เอาหลักการที่มันชัดเจนมันจะต้องมีการเขียนหัวข้อที่ชัดเจนคนรู้แล้วแม่ง get แล้วก็อ๋อฉันรู้ละฉันเข้าใจมันจะต้องสื่อสารแบบนั้นให้กับคนไทยแล้วต้องสื่อสารเป็นภาษาไทยไม่ใช่แปลมาพอแปลมานี่มันกลายเป็นเข้า คือคนพอผมแปลนะผมรู้แล้วว่ามันแบบไม่ work อ่ะการแปลนี้มันไม่ work เพราะว่ามัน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 เข้าไม่ถึงหัวใจ มันจะต้องพูดภาษาเดียวกัน แล้วแล้วต้องเข้าใจคนที่เรากำลังสื่อว่าเขาจะเข้าใจคำแบบไหน วันนี้เนี่ยผมแบบมานั่งคิดทบทวนว่าปีหน้าเนี่ยจะทำให้จะให้ให้คุณเปลี่ยนยังไงนะครับ มันมีสี่เรื่องที่เราจะต้องคุยกันนี่เออผมเคยทำคอร์สชื่อว่า best year ever best year ever แปลว่าอะไร ปีที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ แล้วใน best year ever เนี่ยผมมีสอน สี่ ส่วนใหญ่นะครับ จะใช้เวลาประมาณ เอ่อ train ประมาณ สอง วัน ตอนนั้น train ประมาณ สอง วันสี่ สี่เรื่องที่คุณต้องโฟกัสมีอะไรบ้างนะครับ เรื่องที่ หนึ่ง คือ best เอ่อเรื่อง goals เรื่องการตั้งเป้าหมาย คนส่วนใหญ่ตั้งเป้าหมายไม่เป็น คนส่วนใหญ่ตั้งเป้าหมายแล้วเอ่อ เขาตั้งเป้าหมายเป็นตัวเลข ตั้งเป้าหมายเป็นคือมันก็ช่วยนะเป็นตัวเลขแต่มันไม่ช่วยเท่ากับอารมณ์ เพราะอะไรรู้ป่ะคุณน่ะจะถูก motivate ด้วยอารมณ์ ทุกคนถูก motivate ด้วยอารมณ์ แต่เวลาคุณตั้งเป้าหมายบอกว่าร้อยล้าน แม่งไม่มีอารมณ์อยู่ในนั้นเลยอะเพราะว่ามันมันนึกภาพเป็นอะไรว่าเวลาคุณตั้งเป้าหมายแล้วนึกภาพเป็นร้อยล้านอ่ะคุณก็นึกภาพเป็นหนึ่งศูนย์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 แล้วก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์เป็นตัวเลขกับตัวเป็นหนึ่งกับศูนย์เยอะๆใช่ไหมคุณเวลามันก็พูดอะไรก็ได้ใครๆก็บอกเดี๋ยวพันล้านหมื่นล้านเดี๋ยวมันจะเกทับกันก็สองแหมื่นล้านแสนล้านอะไรก็มันก็เกทับกันอยู่นั่นน่ะบอกให้ตั้งเป้าใหญ่งั้นกูตั้งเป้าใหญ่แต่ในใจลึกๆของเขาเขาเขารู้ว่าเขาทำไม่ได้ ใช่ป่ะเวลาใครตั้งเป้าเว่อร์ๆอย่างเงี้ยเขารู้ว่ามันเขาทำไม่ได้เขามันเขาไม่ได้เสพอย่างหนึ่งซึ่งผมจะสอนวันนี้นะครับนั่นคือเรื่องของการตั้งเป้าหมายหนึ่งหนึ่งเรื่องที่คุณต้องต้องต้องทำอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวนะขอทบทวนก่อนผมก็อันนี้มันเป็นคู่มือดูคู่มืออยู่ในคู่มืออยู่ในคอร์สนะครับ คู่มือดีมากเลย best mind ever อ่ะผมจะสอนวิธีการควบคุมจิตของคุณ เรื่องหนึ่งที่คุณจะต้องควบคุมก็คือจิตคนส่วนใหญ่ไม่มีความทุกข์ไม่รู้ตัวจริงๆแล้วเนี่ยความทุกข์ของคุณทั้งหมดทั้งมวลนะฟังดีๆนะความทุกข์ของคนทั้งหมดทั้งมวลมาจากเขาเองมาจากวิธีการคิดไม่เกี่ยวกับคนอื่นทั้งสิ้นโอเคไหมคนอาจจะบอกว่าคุณบัณฑิต คุณพูดพูดอย่างนี้ได้คุณยังไม่เคยเห็นเมียผม <laughs> คุณยังไม่เคยเห็นเมียผมหรือว่าคุณยังไม่เคยเห็นเห็นสามีดิฉันเนี่ยคุณบัณฑิตคุณบัณฑิตไม่เข้าใจคุณบัณฑิตเดี๋ยวถ้าผมจะบอกว่าเนี่ยคุณรู้ไหมว่าความทุกข์ของคุณทั้งหมดมาจากความคิดของคุณเอง คุณอาจจะบอกว่าเนี่ยคุณบัณฑิตไม่เข้าใจหรอกคุณบัณฑิตไม่เคยเห็นสามีดิฉันแล้วคุณจะบัณฑิตคุณจะบัณฑิตจะบอกว่าไม่ ก็มันเป็นแบบนั้นน่ะมันมันมันนิสัยเป็นแบบนั้นน่ะคุณจะไม่ให้ฉันทุกข์ได้ยังไงอ่าคุณก็จะบอกแบบนั้นแต่ไม่ใช่เลยนะมันมีวิธีนะครับวันนี้จะสอนปีหน้าโอเคไหมใครอยากได้ปีหน้าเป็นปีที่ดีที่สุดในชีวิตใครเขียนเข้ามาเลยปีหน้าดีที่สุดเขียนเข้ามาขอคนละคำนะครับปีหน้าดีที่สุดดีที่สุดในชีวิตหมายความว่าอะไรไม่ว่าคุณจะสี่สิบ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบปีหน้าเปลี่ยนชีวิตมันจะต้องมีสี่อันด้วยกันนะครับโอเคงั้นเพราะงั้นฝากแชร์ก่อนเลย อ่า โอเค ข้อสองคือจิตนะครับทุกอย่างมาจากจิตทั้งนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณควบคุมจิตได้แล้วมันมีวิธีในผมสอนในคอร์สแบบคอร์ส Best Year Ever เยอะแยะไปหมดเลยว่ามันมีวิธีควบคุมร่างกายของเรายังไงควบคุมควบคุมจิตของเรายังไง เพราะว่าคนส่วนใหญ่นี่ไม่เคยรู้เลยนะโดยเฉพาะคนไทยนี่มีปัญหาเรื่องนี้มากเรื่องภาษากายคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าภาษากายของเขาอะทำให้เขาจิตตกไม่ไม่เคยรู้มาก่อน โคตรมหัศจรรย์และในในคอร์สเนี่ยมันมีการ train ด้วยวิธีการทำยังไงเปลี่ยนภาษากายของคุณเพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดีขึ้นพอรู้สึกดีขึ้นคราวนี้โมเมนตัมเรื่องมาแล้วเมื่อมันคือโมเมนตัมหมายความว่าอะไร เวลาคุณผลักรถใช่ไหมเคยเคยเห็นเคยไปผลักรถป่ะที่เวลาเวลารถมาจอดขวางเวลาคุณเวลาคุณจอดรถแล้วมีรถมาจอดขวางคุณก็จะไปยืนผลักใช่ไหม ตอนไหนยากสุด
ตอนเริ่มต้น
ตอนเริ่ม ตอนเริ่มใช่ไหมตอนเริ่มแต่พอมันไปแล้วง่ายไหม
ง่าย
ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีวิธีง่ายๆที่คุณจะแบบเริ่มทำเริ่มเปลี่ยนความรู้สึกตัวเองผมบอกได้เลยนะคนจิตตกเนี่ยเป็นเพราะเขาเอง ไม่เกี่ยวกับคนเข้ารอบข้าง คนจิตตกก็เพราะอะไรอ่ะเพราะมันคิดอยู่แล้วแล้วก็คิดเสร็จแล้วพอพอ พอพอคิดบ่อยๆเนี่ยมันเป็นอะไรมันเป็นนิสัยมันเหมือนรถที่มันเลื่อนไปแล้วอ่ะพอเลื่อนไปแล้วเนี่ยมันมันไม่ต้องใช้แรงมากมันก็คิดลบได้ มันไม่ต้องใช้แรงมากมันก็คิดลบอีกคนคิดลบอีกมันมันมันสมองมันเนี่ยสมองของเขาเนี่ยมันเป็นมันเหมือนไปสร้างรอยหยักไว้เรียบร้อยแล้วมันไปที่ทิศทางนั้นง่ายมากเลยเพราะฉะนั้นนี่คือกฎของโมเมนตัมกฎของแรงแรงผลักเข้าใจไหม แต่ถ้าคุณในทางเหมือนกันถ้าคุณคิดบวกเป็นมันมีวิธีที่คุณจะปรับร่างกายของตัวเองแล้วให้คิดบวกพอเริ่มคิดบวกปั๊บอารมณ์จะเริ่มดีแล้วมันก็จะเริ่มง่ายๆละพอจะคราวนี้จะคิดบวกก็เริ่มง่ายขึ้นง่ายขึ้นอารมณ์ดีก็ง่ายขึ้นพออารมณ์ดีปุ๊บมันเริ่มจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาละคราวนี้แบบสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตชีวิตจริงๆวันนี้มีคน มีลูกศิษย์คนหนึ่งเก่งมากเลยมามาโค้ชกับผม ไปไหนแล้ววะ อ่ะอยู่นี่แต่มีลูกศิษย์คนหนึ่งเก่งมากเลยมาโค้ชกับผมนะแล้วเขาเรียนกับผมมาแบบเรียนจากในคลิปอะไรเขาบอกว่าเขาเคยจิตตกมา เขาเคยจิตตกมาเออกี่อะไรนะ
สองปีที่แล้ว
กี่ปีที่แล้วนะ
สองปีเลย
สองปีที่แล้ว จิตตกมาสองปีที่แล้วตอนนั้นแบบว่า เอ่อ พูดได้ไหม
ได้
ถูกทิ้งถูกไม่ได้ถูกทิ้งหรอกสวยอย่างนี้ถูกทิ้งได้ไง
เออ นั่นสิ
อยากอยากเห็นหน้าไหมอยากเห็นหน้าไหมทุกคนอ่าอ่ามาให้ออกออกออกนิดหน่อยออกนิดหน่อย วันนี้มา private coaching กับผม
ลิขสิทธิ์เนี่ยต้องพูดเอง
อ่าโอเคโอเคโอเค เขามาเขามา private coaching กับผมนี่ชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย
ชื่อพอลล่าค่ะ
เข้ามาใกล้หน่อยเพราะว่ามันกล้องมัน อ่า
อ่าโอเค
อ่าแล้วสองกล้อง กล้องกล้องเดียวสองกล้อง อ่าโอเค
เห็นไหมคะ
ไม่ไม่เอาคู่กันเลยกล้องเดียวคู่กันเลย อ่า เมื่อกี้เนี่ยวันนี้เขามา private coaching กับผมตอนบ่ายสองนะ แล้วก็แบบว่า คือไงอ่ะพอพอเราเจอคนเก่งเว้ยพอแบบว่าพออาจารย์เจอคนลูกศิษย์เก่งเนี่ยพลังมาบอกตรงๆบอกพลังมาพอรู้พอเจอลูกพอเราเจอลูกศิษย์มีของยิ่งพลังมายิ่งแบบอยากสอนยิ่งจะแบบคือจริงๆผมแบบ obligate หรือคือจริงๆปกติสัญญาแค่ไม่เกินเก้าสิบนาที coaching หนึ่งครั้ง
เจ็ดสิบห้านาทีอืม
เออก็ไม่เกินเก้า เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบนาที ไม่ไม่เกินสองชั่วโมง
อืม
เข้ามากันนะไม่ต้องพี่ไม่กัดพี่ไม่กัดโอเคไม่กัดไม่กัดเบาไม่กัดเบากัด
โอเค
<laughs> โอเค จริงๆไม่เกินเก้าสิบนาทีแต่วันนี้เนี่ยเฮ้ยแบบเห็นเขามีของคือบางที
อ่า
มันไม่ได้เกี่ยวกับเวลานะจริงๆผมแบบมันเป็นเป็นโค้ชที่ไม่เป็นเป็นครูที่มันไม่เกี่ยวกับเวลาเวลาผม coaching นะคุณก็ สบายใจได้คือผมไม่ได้เป็นแบบว่าเวลาเรียนเวลาโค้ชผมไปแต่ก่อนไปโค้ชเมืองนอกไว้ผมโคตรเบื่อเลยอาจารย์ที่แบบว่า คือนัดชั่วโมงหนึ่งคืนนึงแม่งแม่งตั้งนาฬิกาปลุกเลยเว้ยตั้งนาฬิกาปลุกคือเป้งออกเลย กำลังอ้าปากค้างอยู่ออกออกจากห้องได้เลยคือแม่งแล้วระหว่างนั้นครูก็แม่งคุยโน่นคุยคุยโทรศัพท์ผมวันนั้นผมตั้งแต่นั้นผมคิดเลยว่าถ้าถ้าฉันเป็นครูฉันจะไม่ใช่ครูแบบนั้น
ไม่ทำแบบนั้น
ใช่แล้วในวันนี้เขามาโค้ชก็แบบ inspire อาจารย์มากเลยเว้ยเพราะว่า นั่งตรงตรงๆหน่อยสิอ่า
นี่ไงตรงมากวันเนี้ยแล้วก็จะดูเบียดกันเยอะเกินไปไง
อ่า อันนี้บังหน้าป่ะ
ขยับให้แล้วค่ะ
อ่าโอเค
อ่านะ
คนนี้คนนี้อ่าไหนเล่าให้ฟังหน่อยดิว่าเล่าหน่อยว่าเหตุผลที่มาเจอพี่เนี่ยเพราะว่าอะไร คือสามปีที่แล้ว
เออคือไม่คือว่าจริงๆอะรู้ว่าตัวเองมีของอยู่แล้วตั้งนานแล้วค่ะแล้วก็แล้วก็ติดตามอยากจะมาเรียนกับอาจารย์ตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่มีตังค์
อืม อืมอืมนี่เลื่อนออกเลย
<laughs> ทีนี้เออ เออและแล้วทีนี้ก็คือว่า
อืม
แล้วคือมีเหตุผลอยู่สองอย่างก็คือตอนที่เราเจอปัญหาชีวิตนะมันเจอพร้อมกันเลยค่ะตั้งแต่เรื่องของการงานการเงินความรักพร้อมกันหมดเลยแล้วมันแย่มากตอนนั้นวิธีการที่ช่วยได้ก็คือว่าดูคลิปอาจารย์ทุกวันเลยไม่มีตังไม่มีตังเรียนไงก็เลยเรียนแบบฟรีหลายๆคนชอบบอกว่าเฮ้ยไม่มีแบบมันมีข้ออ้างไงบางคนอะแบบว่าไม่ไม่มีตังเรียนแล้วก็ไม่ไม่มันเป็นเอาเอาพวกนี้ไปเป็นข้ออ้างในชีวิตอะแต่จริงๆคือพวกนี้อาจารย์สอนฟรีทุกวันถูกปะก็เออหนูก็ดูทุกวันทุกวันก็ดีขึ้นจนกระทั่งว่าอาจารย์
อืม ใช่ อืม อืม ใช่
inspire แล้วว่าเฮ้ยเราต้องทำออนไลน์ว่ะเออเราเราต้องเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนใช่ไหมปรากฏว่าเห็นคนหนึ่งค่ะที่ออกกล้องณวันนั้นก็คือพี่ใหม่นะ
อืม เออ
Image Maker เออเห็นครั้งแรกก็คือแบบตอนนั้นนะนางก็ยังแต่งตัวไม่เฉยๆอะเนาะนางก็ยังไม่สวยพูดยังไม่เก่งหรือแบบจริงปะเนี่ยหรือบอกอาจารย์เออจะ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 เขาเรียกว่าจะปั้นคนนี้จริงปะเนี่ยอะไรเงี้ยเออคือแบบว่านี่พูดตรงๆเลยนะวันนี้วันนี้ไม่เจอนะ
อืม <laughs> เออ แต่
<laughs> เออ
เมื่อกี้เล่าให้เขาฟังแล้ว
จริงว่าเขาไม่โกรธหนูนะ
จริงๆเขาเขาชอบมากโดนใจมากเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะคนมาหาพี่เนี่ย
จริงเหรอ
เพราะเพราะว่าใหม่เปลี่ยนเยอะมาก
จริงแล้วคือ
เพราะ
เห็นคือเห็นครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าจริงปะเนี่ยอาจารย์เอาความขอโทษนะคะ
อืม
เอาความมั่นหน้าจากไหนจะไปปั้นคนเนี้ยเข้าใจไหม
เอาความอะไรนะความอะไรนะ
คือแบบ
เอาความมั่น
มันมันหน้า มันหน้าจากไหนนี่เป็นศัพท์วัยรุ่นอาจารย์จะไม่เข้าใจ
มันนะ
ไปเอาความมั่นใจมาจากไหน
เอ
เอ้ยเข้าใจแล้วเข้าใจพี่วัยรุ่นพี่วัยรุ่นยี่สิบห้ายี่สิบห้าเข้าใจแล้วเถอะ
อ เออแล้วก็บอกว่า
ศัพท์คนแก่อาจารย์ อาจารย์ฟังไม่เข้าใจ
เออแล้วก็เลยว่าถ้าคนเนี้ยพอหลังจากนั้นเออหนูดูอีกครั้งหนึ่งประมาณสามเดือนถัดไปแล้วเห็นเออเห็นอีกครั้งหนึ่งหนูบอกเฮ้ยทำไมเปลี่ยนไปขนาดนี้แล้วพูดเก่งดูดีแล้วหน้าตาดีหมดทุกอย่างออร่าจับ
อืม เออ
เฮ้ยถ้าคนนี้เป็นอย่างนี้นะ ขอแบบแป๊บเดียวอ่ะฉันเร็วกว่านั้นเออคือบอกอย่างนั้นเลยกับตัวเองแล้วก็เลยแบบ
อ่าไป อันนี้ไม่แล้ววันนี้พี่มั่นใจพอเขามาโค้ชนี่คือแบบว่า inspire อาจารย์เลยได้พูดถึงว่าผมขออย่างเดียวคือเอ่อต่อเนื่องแค่นั้นเองคือจริงๆเลยรู้รู้เลยว่ามีไม่บอกผลลัพธ์เขาก่อนเพราะว่าหลังจากตอนนั้นจิตตกใช่ไหม
ต่อเนื่อง ตกมาก
สามสามปีเอ้ยสองปีที่แล้ว
ค่ะปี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 หนึ่งถึงสองปีที่แล้วเออ
จิตตก อ่าก็หนึ่งคือเรื่องเรื่องการมั่น
คือ คือไม่เดี๋ยวอะแต่ตอนแรก
<laughs> เล่าก่อนเล่าก่อนเพราะเรื่องนี้จะโดนใจคนมากเรื่องเรื่องการที่
นะคะ อุ้ยไลฟ์นี้แพงมากค่ะเรื่องส่วนตัว
แฟน เอาเอาไปบอกเขาเลยบอกเลยบอกคนชอบเรื่องส่วนตัวคนชอบคนคนชอบเผือกเรื่องคนอื่นใช่ไหมครับอาจารย์คนชอบ
จริงเหรอ เรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนตัวด้วย
<laughs> ก็จะ
ก็คือใช่ก็คือตอนแรกอะเริ่มมีปัญหาเรื่องงานก่อนพอมีปัญหาเรื่องงานเนี่ยมันมันมันเขาเรียก
อืม
domino effect เลยค่ะมาก็คือเรื่องงานเรื่องคู่มาด้วยค่ะก็คือจากที่รักกันดีๆเนี่ยเริ่มไปแล้วนะคะการงานเนี่ยกระทบปุ๊บการเงินกระทบ
อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเรื่องคู่เอ่อแบบมันเอาเรื่องคู่ลึกๆหน่อยเพราะว่าเพราะว่า
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเรื่องคู่ลึกๆหน่อยเดี๋ยวเพราะว่าเพราะว่ามันเอ่อมันจะโดนใจคนเยอะเพราะมันแรงมันแรง
เข้าใจ ก็เดี๋ยวเจาะลึกให้ไงว่าค่อยๆกระทบมาก่อน
โดน อกหักอกหักแค่วันเดียวคนนี้
ถูกต้อง โห อันนี้คือเตรียมเตรียมเรียนเลยนะคะอกหักแค่วันเดียวจะบอกเลยเออ
อกหักแค่ เออเออ อกหักแค่วันเดียวคือตอนนั้นตอนนั้นเอ่อคบกันมากี่ปีแล้วผู้ชายคนนี้
ห้าปีได้
คบกันมาห้าปีแล้วมาเจอวันที่อกหักเพราะ
อืม plan แบบ plan แต่งงานด้วยนะเพราะว่าเขาไปแอบมีผู้หญิงคนอื่นแบบไปมั่นกับคนอื่นแล้วมีแหวนด้วย
อ่า เอออ้าวคือสรุปคือ
ช็อกไปอีก
คือสรุปมาขอ
ไม่พอพอ พอเรารู้แล้ววันนั้นเราก็เลยรู้สึกว่ามันก็ต้องเสียใจไหมคนเราก็ต้องเสียใจแต่ว่าตั้งปฏิญาณกับตัวเองเลยนะว่าจะร้องไห้หรือเสียใจแค่วันเดียว
อืมอืม เออ
แล้วหลังจากนั้นคือคุณไม่มี หืมพูดแล้วมันอินจริงๆถ้าคุณจะไม่มีแบบ <laughs> คุณจะไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำให้แบบเขาไม่มีค่ามากพอที่ทำให้เราเสียใจแม้อีกสักหยดน้ำตาเดียว
<laughs> เออ
เออก็เลยถูกแต่เสียใจค่ะว่าเสียใจไม่เสียใจหนึ่งวันนะคะแล้วก็ตั้งใจบอกเพื่อนว่าจะไปกินเหล้านะคะก็คือเนี่ยเพื่อนไปด้วยกันด้วยนะวันนั้น กินไม่ได้ค่ะสุดท้ายเรารักตัวเองมากกว่านั้นเออเราไม่กล้ากินเพราะว่าเราเรารักตัวเองไงพอหลังจากวันนั้นอะวันที่สอง
อืม Youtube ดับ
อ่าแล้วตอนที่สองปุ๊บเนี่ยเราไปไป take class เต้นเลยค่ะเต้นเต้นเต้นเสร็จกลางกลางคืนเนี่ยดูคลิปอาจารย์
อืม อืม
เออเราเคยไม่ร้องไห้ไม่เสียใจผู้ชายแบบนั้นอีกเลย
อ่าสรุปคือคบกันมาห้าปีหนึ่งวันไปเจอว่าเขามั่นกับคนอื่น
ใช่เขามีคนอื่นแล้วในระหว่างที่เขากับเราอยู่อ่ะ
เออก็คือแบบว่า เออ
เออ
อ่ะก็ช้ำใจแต่ว่าช้ำใจแค่วันเดียว
ถูกต้อง
ใช่คนนี้ผู้หญิงคนนี้แข็งแกร่งคือพอ coaching เนี่ยเขาผมรู้แล้วว่ากูเจอขุมทองละกูเจอเพราะเพราะอะไรตอนนี้เนี่ยรายได้เจ็ดหลักต่อเดือน
อืม ถูกต้องค่ะ
ตอนนั้นตอนนั้นมีปัญหาเรื่องการไม่ประเด็น
โอ้ยตอนนั้นมีปัญหาเรื่องการเงินเขาเลยเลิกไง
จริงด้วยเหรอโอเคมีปัญหาเรื่องการเงิน
จริง ถ้าเขาได้ดูอยู่คงเกลียด
แต่มีไม่สนใจไม่สนใจแล้วตัดอดีตหนึ่ง มีปัญหาเรื่องการงานการเงินและความรักมาพร้อมกันเลย
มีหมดเลย มาพร้อมกันเลยแบบ
เออ
หนูว่าถ้าคนอื่นอาจจะคิดฆ่าตัวตายไปแล้วนะ
จริงดิ
อืมจริง
โอ้แต่วันนี้มองไม่เห็นคราบนั้นเลยนะเราไม่ไม่มองไม่เห็นอารมณ์นั้นเลยคือเอ่อ
จริงเหรอ จริง
คุณต้องเห็นคนนี้มัน star quality
คือ คือหนูอะต้องดูแลที่บ้านทั้งหมดเลยจ้าแล้ววันนั้นนะมีปัญหาทั้งหมดการงานการเงินไม่รู้จะไปไหนต่อดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยพอดูคลิปอะคือเรารู้เลยว่าสิ่งที่ต้องทำหนึ่งอย่างเลยค่ะคือต้องเปลี่ยนโฟกัสทำไงก็ได้เวลาเพื่อนโทรมานะบอกเคล็ดลับเลยละกันนะคะเวลาเพื่อนโทรมาเนี่ยคนส่วนใหญ่เวลาอกหักชอบเล่าเรื่องเศร้าให้ให้เพื่อนฟังบอกว่าเฮ้ยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นเพื่อนเราผ่านแบบนี้นะคะช่วงนั้นแบบเพื่อนไม่ไม่เล่าให้ใครฟังเลยนะคะพอเจอปัญหาเสร็จปุ๊บบอกว่า
อืม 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 อืม
เอ่อไม่เราเราเปิดคลิปอาจารย์ฟัง
อืม
ตอนแต่ช่วงนั้นหนูติดพวกสามก๊กอะไรเงี้ยดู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 หนังวิเคราะห์ตัวละครอะไรเงี้ยแล้วก็ดูอาจารย์อะไรเงี้ยหลังจากนั้นพอเพื่อนถามว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเราบอกไม่มีอะไรหรอกเราแค่แบบทัศนคติไม่ตรงกันคือเราไม่อยากเล่าไงคะไม่อยากจะไปขยายเรื่องลบ
อืม ใช่ ข้อสำคัญคือนะคุณห้ามเล่า